มาถึงการวัดอีกอย่างนะครับ คือเอาไว้วัด กระแสนะครับ ที่มีหน่วยเป็นแอมป์เป็นมิลลิแอมป์นะครับ กระแสตัวนี้ เราเอาไว้วัดอะไร เราไว้วัด เพื่อดูว่า มีการรั่ว ของไฟหรือเปล่า เวลาจอดแล้ว ไฟมันหายตอนเช้าสตาร์ทไม่ติดอะไรพวกนี้นะครับ ไปดูว่ามันมีไฟรั่วไหม อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดูว่า อุปกรณ์ที่เราต้องการวัดเนี่ย อย่างเช่นหลอดไฟ1หลอด2หลอด หรืออย่างเช่นปั๊มติ๊กเนี่ย ว่ามีการ กินกระแสหรือเปล่านะครับ เราก็ใช้วิธีการวัดใน ตัวนี้นะครับ เรียกว่าวัดด้วย วัดกระแสหรือวัดจะมีหน่วยเป็นแอมป์นะครับ แอมป์ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีวิธีการนะครับ ถ้า เราจะวัดแอมป์ แต่ผมจะย้ายมา ที่ 10 แอมป์เลยนะครับ ส่วนฝั่งเดิมเนี่ยมันรับกระแสแค่มิลลิแอมป์นะครับ มันน้อยนะครับ จะย้ายมาตัวนี้เลยมันจะ โอเคกว่านะครับ นี่นะครับ ย้ายสายสีแดงนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้วิธีการของมันเลยคือเราก็เลือกมา ย่านแอมป์นั่นแหละนะครับ ย่านแอมป์นั่นแหละ ทีนี้ผมจะปรับมาที่ ของผมมันต่ำสุดก็คือ 10 นะครับ คือในรถมันก็กินกระแสไม่เยอะหรอกนะครับ กินกระแสไม่เยอะ ผมปรับมาที่ 10 นะครับ แล้วก็ การที่จะเอามันมาวัดค่าได้คือพูดง่ายๆ ให้ มิเตอร์เนี่ย ไปต่ออนุกรมกับอุปกรณ์ที่เราจะวัด เหมือนให้มิเตอร์เนี่ยมันไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราจะวัด ปล่อยให้ไฟมันไหลผ่านนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ อันนี้บวกอันนี้ลบนะครับ เวลาเราต่ออุปกรณ์ยกตัวอย่างว่าตรงนี้เป็นหลอดไฟหรือว่าเป็นมอเตอร์นะครับ เราก็ต่อไฟบวกเข้ามานะครับ ซึ่งในระบบจริงๆ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสวิตช์กุญแจก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ไฟบวกเข้ามาเส้นหนึ่งนะครับ ต่อมา ออกมาเส้นนี้จะเป็นไฟลบนะครับ เราก็เอามิเตอร์เนี่ย เข้าไปอนุกรมกับมัน คือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เราก็เอาสายแดงของเราเนี่ย ไปคีบนะครับ ต่อมา จากลบตัวนี้มันก็จะมาวิ่งผ่านมิเตอร์ครับ วิ่งผ่านมิเตอร์เข้าเส้นแดงใช่ไหมมันจะมาออกเส้นดำทีนี้เส้นดำตัวนี้จะให้ครบวงจรนะครับ เราก็ต้องเอาไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ คอยสังเกตนะครับ มอเตอร์มันจะหมุนนะครับ แล้วคุณดู เลขที่มันขึ้นนะครับ นั่นคือ กระแสที่มอเตอร์ตัวนี้มันกินไฟนะครับ นี่นะครับ คือ 0.3233 นะครับ หน่วยตัว A ก็คือแอมป์นะครับ นี่คือมันกินไฟเท่านี้นะครับ ทีนี้ ก็ทำให้เรารู้ได้แล้วว่าตัวนี้มันกินกระแสเกินหรือเปล่า เราก็เก็บค่าไว้นะครับ เราก็ไปเทียบกับมอเตอร์ที่มันปกติ แล้วก็ไปเทียบกับอุปกรณ์อื่นที่มันปกติดูว่าโดยปกติเวฟ 110i เนี่ยมันกินอยู่ประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่ามันกินอยู่ประมาณ 0.15 แต่มอเตอร์ตัวเนี้ย กินอยู่ 0.3 แสดงว่ามันกินกระแสเยอะ นะครับ เราก็สันนิษฐานได้เลยว่าทุ่นมันอาจจะเสื่อมหรืออาจจะฝืดนะครับ เพราะพวกนี้ถ้ามันฝืดมันเสื่อมมีการช็อตรอบใดๆนะครับ มันจะทำให้กินกระแสเยอะ กินเยอะแต่มันหมุนช้า นะครับ กินเยอะแต่มันหมุนช้า ต่อมาเดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นหลอดไฟก็แล้วกันนะครับ เป็นหลอดไฟสักหลอดหนึ่ง มาดูว่าหลอดไฟหลอดหนึ่งเนี่ยมัน จะกินกระแสสัก เท่าไหร่นะครับ เอาเป็น หลอด นี่นะฮะ เป็นหลอดตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็มีสายอยู่แล้ว ก็ต่อแบบเมื่อกี้นะครับ ต่อแบบอนุกรมนะ ไฟบวกเข้าเดี๋ยวเราเช็คหลอดก่อนนะครับ เช็คหลอดก่อน ว่าติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันจะวางยาตัวเองนะ โอเคนะครับ หลอดติดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ บวกแบตเตอรี่มาเข้าหลอดไฟ หลอดไฟไปไหนต่อนะครับ หลอดไฟก็ ออกมาเข้า มิเตอร์สีแดงนะครับ มาเข้ามิเตอร์สีแดงแล้วก็ ออกมาตัวนี้ก็ไปขั้วลบนะครับ เราคอยดูนะครับว่า มันจะ กินกระแสเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อนะครับ หลอดไฟกินกระแสมากกว่า มอเตอร์ปั๊มติ๊กซะอีกนะครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก 0.33 นะครับ หลอดไฟ 0.39 แล้วทีนี้ไอ้หลอดไฟเนี่ยมันอยู่ในหน้าปัดนะครับ พวกคลิก110สกูปปี้พวกนี้นะครับ เอาขาตั้งลงแล้วเรา ขาตั้งข้างลงแล้วเครื่องดับ บางคนลืมปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตื่นเช้ามาสตาร์ทไม่ติดนะครับ แค่ไฟหน้าปัดหลอด2หลอดแค่นี้ก็ จอดไว้ทั้งคืนนะคิดดูนะครับ ว่า ใน 0.39 ต่อ 1 ชั่วโมงเนี่ยแล้ว แบตเตอรี่เนี่ย อันนี้ก็ตีเป็น 1 ชั่วโมงเหมือนกันเนี่ยบวกลบคูณหารแล้ว ตื่นเช้ามา สตาร์ทไม่ได้เท่าที่เจอทุกคันเลย เปิดกุญแจทิ้งไว้นะครับ ตอนเช้ามาจะสตาร์ทไม่ติดเลย พูดง่ายๆว่าไฟมันหมดนั่นเองนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมว่า ปั๊มติ๊กจะกินเยอะที่ไหนได้ หลอดไฟกินเยอะกว่าอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลอด LED กันบ้างนะครับ เมื่อกี้หลอดไฟหน้าปัดไปแล้ว มาดูหลอดไฟ LED กันบ้าง LED จะกินอยู่เท่าไหร่นะครับ หลอด LED จะกินอยู่ที่ โอ้ย LED กินน้อยมากนะครับ คุณดูหลอด LED นะครับ 0.02 เองนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆเราปรับได้นะ กินอยู่นิดเดียวเองครับ 0.02 นี่นะครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมระบบ รถรุ่นใหม่ๆเขาถึงใช้หลอด LED หลายๆหลอดมาต่อกัน เพราะว่ามัน ยังไงเดียใช้พลังงานน้อยอ่ะ แต่พอหลายๆหลอดเข้าค่าความสว่างมันก็ ไม่ด้อยกว่าหลอดไส้เหมือนกัน นี่หลอดไฟไส้ยุคเก่านะครับ กินอยู่ 0.3 กว่า ตัวนี้กินอยู่ 0.02 เองนะครับ กิน น้อยกว่าเยอะเลยนะครับ ก็จบไปนะครับ ทั้ง วัดอะไรอ่ะวัดโวลต์วัด แอมป์วัดค่าความต้านทานวัด ความต่อเนื่อง วัดสายขาดต่างๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องใช้เป็นและเราต้องรู้นะครับ เพื่อเอามาตรวจเช็คตรวจวัดระบบไฟในมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ เมื่อเรารู้ว่าไฟจากไหนคือไฟอะไรตรวจเช็คยังไงตรวจวัดยังไงแล้วที่เหลือคือเราเอาไปเทียบค่า ว่าจุดไหนที่มัน ต่ำกว่ากำหนดต่ำกว่าค่ามาตรฐานจุดไหนที่มันกินไฟเกินชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาได้ว่า ไฟมันชาร์จพอไหมไฟมันชาร์จพอแต่ มีตัวที่กินไฟเยอะ ก็ อย่างเมื่อกี้นะครับหลอดไฟเนี่ย แค่หลอดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวคุณไปเจอหลอดไฟท้ายนะครับหลอดไฟท้ายที่ว่าไฟเบรกติดค้างตัวนั้นกินกระแสเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทสให้ดูว่ามันกินขนาดไหนนะครับ ซึ่งหลอดใหญ่มันต้องกินเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ทำไมไฟเบรกค้างถึง ทำให้ ไฟชาร์จไม่พอมีปัญหาไฟชาร์จนะครับ ไฟเบรกค้างแล้วไปเจอกับมอเตอร์ปั๊มติ๊กเทียม มอเตอร์ปั๊มติ๊กเสื่อมกินกระแสเข้าไปใหญ่ทีนี้ปัญหาไฟไม่ชาร์จ ไฟชาร์จไม่พอนี่ มันจะตามมานะครับ